สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังกลับมาพบกันอีกหนึ่งวันนะคะในสัปดาห์นี้ซึ่งคลิปนี้เรามาพบกันวันศุกร์ไม่ใช่วันพุธพฤหัสเหมือนอย่างเคยก็เนื่องมาจากเมื่อวานโทรศัพท์ของตุ๊กตาพังค่ะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเหมือนขาดมือขาดเท้ากันไปข้างหนึ่งเลยค่ะเพราะตุ๊กตาใช้อินเทอร์เน็ตที่แชร์มาจากโทรศัพท์มือถือแล้วงานของตุ๊กตาก็ต้องเรียกได้ว่าทำผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยค่ะเลยพลอยติดขัดชะงักกันไปหมดเลยกว่าจะเข้าเมืองไปถอยเครื่องใหม่ออกมาได้ก็เย็นพอดีตัวเบากันเลยค่ะกว่าจะโหลดโปรแกรมดึงข้อมูลกันอีกก็พอดีหมดวันแต่ก็อย่างที่สัญญากันไว้ค่ะว่าไม่เทกันแน่นอนก็เลยเอามาลงให้ในวันนี้แทนอ๋อและก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์อีกเรื่องนึงนะคะคือถ้าใครอยากให้ตุ๊กตาอ่านนิยายนอกรอบให้ฟังเป็นการส่วนตัวไม่ว่าจะทั้งมีหนังสืออยู่แล้วหรือจะให้ตุ๊กตาหาหนังสือให้ก็สามารถทักแชทกันเข้ามาได้ที่เพจนิยายรักตามที่ขึ้นให้อยู่ที่หน้าจอเลยนะคะแต่ต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าถ้าเป็นนิยายโรแมนต์ตุ๊กตาขอไม่รับนะคะเพราะไม่ถนัดแนวนี้จริงๆแต่ตอนนี้เราไปฟังรักล้อมใจของเรากันก่อนดีกว่าค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธพฤหัสหน้าสวัสดีค่ะ รักล้อมใจตอนที่ สิบสาม พิมมาดารู้สึกตัวตื่นเมื่ออัยรินเปิดประตูห้องลงไปช่วยงานพี่ชายในตอนเช้าหญิงสาวนอนเล่นอยู่สักพักก็ตัดสินใจลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวและลงไปช่วยเพื่อนแต่พอลงมาถึงก็ต้องประหลาดใจกับคนที่กำลังนั่งจิบกาแฟชมนกชมไม้อยู่พีรพัฒน์ พอเขาเห็นเธอก็โบกมือทักทายพร้อมส่งยิ้มมาให้ซึ่งมันเป็นยิ้มที่แป้นแลนมากในสายตาของคนมองพิมมาดาเลยเลือกที่จะเดินไปหาเขาแทนการเดินเข้าครัว พี่พีมานานแล้วเหรอคะ อืมมานั่งรอพรีมได้สักพักแล้ว พีรพัฒน์ตอบสบายๆพลางจิบกาแฟ รอพรีมรอทำไมคะ ก็เราจะไปธุระกันไง พิมมาดาพยายามทบทวนความจำว่าเมื่อวานเธอได้สัญญาอะไรกับเขาไว้หรือเปล่าเผื่อคุยกันไว้แล้วเธอลืมพอแน่ใจว่าไม่มีแน่เลยถามออกไป พรีมจำได้ว่าเราไม่เคยคุยเรื่องนี้กันนี่คะ เราก็มาคุยกันวันนี้ไงพรีมกินอะไรรองท้องก่อนสิแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกัน อืมกินข้าวต้มก่อนถ้าจะดีเดี๋ยวไม่ใช่สิทำไมอีตาพี่พีชอบทำให้เธอคล้อยตามอยู่เรื่อย อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องสิคะพรีมยังไม่ได้ตกลงเลยว่าจะไปกับพี่พีแล้ววันนี้พรีมก็มีธุระด้วย ก็ไปธุระของพรีมก่อนแล้วค่อยไปธุระของพี่ไงตกลงกินข้าวต้มนะ ค่ะ พอพิมมาดาตอบรับพีรพัฒน์ก็ยิ้มหญิงสาวถึงได้รู้สึกตัวเมื่อกี้เธอตอบรับหรอโอ๊ยอีตาพี่พี พีรพัฒน์ส่งยิ้มให้กับคนความรู้สึกช้าและลุกเดินออกไปสั่งข้าวต้มปล่อยให้คนความรู้สึกช้าฟาดงวงฟาดงาอยู่กับอากาศสุดท้ายพิมมาดาก็ต้องเข้ามานั่งอยู่ในรถ เอส ยู วี ของพีรพัฒน์ตกลงเราจะไปไหนกันก่อนดี พีรพัฒน์ถามขึ้นเมื่อนึกขึ้นได้ว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าธุระของหญิงสาวคืออะไรเพราะอัยรินเองก็ไม่ได้บอกอะไรนอกจากบอกให้มาคุยกับพิมมาดาเอง ไปธุระของพี่พีก่อนเถอะค่ะธุระของพรีมเดี๋ยวพรีมไปเอง พิมมาดาตอบยังหัวเสีย เธอยังนึกเคืองคนเจ้าเล่ห์อยู่ แล้วถ้าพี่จะบอกว่าธุระของพี่คือการไปส่งพรีมล่ะ พิมมาดาหันควับมองชายหนุ่มซึ่งพีรพัฒน์ก็ยิ้มรออยู่ก่อนแล้ว พี่พีรู้หรอคะว่าพรีมจะไปไหน ไม่รู้หรอกแต่จะไปด้วยอ้าวคนอะไรไม่รู้แต่ก็ยังจะไป เธอน่าสัญญาว่าจะขับรถให้อย่างเดียวไม่ยุ่งไม่เกี่ยวถึงที่หมายปุ๊บจะหลับปั๊บเลย พิมมาดาหลุดขำยอมแพ้คนช่างตื้อ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะเวอร์ไปแล้วตกลงพรีมจะไปไหน พรีมจะกลับบ้านค่ะ คำตอบของพิมมาดาทำให้พีรพัฒน์ยิ้มกว้างกว่าเดิมธุระนี้เขาเต็มใจสุดๆสุดารัตน์กับเพียงฟ้าออกอาการตกใจไม่น้อยเมื่อรู้ว่าแขกที่มาเยี่ยมเยียนกันในเช้าวันนี้คือใครคนเป็นแม่ปรับอารมณ์ได้ไวกว่าลูกสาวรีบออกมาต้อนรับ พิมมาดายกมือไหว้ผู้อาวุโสและส่งยิ้มให้เพียงฟ้าที่ตอนนี้หน้าซีดพยายามมองหาว่ามีใครมากับเธอบ้างพอเห็นว่าไม่มีอัยรินก็โล่งใจเธอยังจำได้ว่าเมื่อวานเธอถูกอัยรินเทขยะใส่ทั้งตัวแถมยังต่อว่าว่าเธอทำตัวเหมือนขยะมีหนำซ้ำยังขู่ว่าจะจับเธอโยนลงน้ำอีกถ้าเธอไม่ยอมเลิกราพอเห็นว่าตัวเองเสียเปรียบสู้ไม่ไหวเลยจำต้องถอยทัพขับรถกลับบ้านมาให้คนเป็นแม่ต้องอึ้งกับสภาพของลูกสาวเธอต้องอาบน้ำอยู่หลายรอบทีเดียวกว่าจะหมดกลิ่นถ้าวันนี้อัยรินตามมาเล่นงานเธออีกเธอก็ไม่มั่นใจว่าเธอจะสู้รบปรบมือไหวหรือเปล่าต่อให้คนเป็นแม่อยู่ด้วยก็เถอะ สุดารัตน์รับไหว้พิมมาดาและมองเลยไปยังคนตัวโตที่อยู่ด้านหลังพีรพัฒน์พอเห็นว่าสุดารัตน์กำลังให้ความสนใจเขาอยู่ก็ยกมือไหว้ตามธรรมเนียม สวัสดีค่ะคุณ พีรพัฒน์ครับผมเป็นเพื่อนกับพรีม ชายหนุ่มเลือกที่จะแนะนำตัวเองว่าอย่างนั้นเพื่อไขข้อข้องใจของผู้อาวุโสซึ่งสุดารัตน์ก็พยักหน้ารับพลางเชื้อเชิญให้เข้าไปคุยกันในบ้านพีรพัฒน์เลือกที่จะออกมานั่งรอห่างจากวงสนทนาเพราะคงจะเป็นการเสียมารยาทถ้าเขาจะร่วมวงสนทนาด้วยแต่เขาก็ไม่ได้ออกมาไกลมากนักยังอยู่ในระยะที่พอจะมองเห็นการเคลื่อนไหวเพราะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ยังจะพอเข้าไปช่วยหญิงสาวได้ทันเขาไม่ไว้ใจอะไรบางอย่างบอกกับเขาว่าแม่ลูกคู่นี้ไม่น่าไว้วางใจแต่บางทีเขาอาจจะคิดมากไปเอง หนูพรีมสบายดีไหมทำไมไม่ยอมกลับมาบ้านบ้างเลยรู้ไหมว่าน้าเป็นห่วง สุดารัตน์เอ่ยถามมาอย่างเป็นห่วงเป็นใยพรีมสบายดีค่ะขอโทษนะคะที่ทำให้นาสุเป็นห่วง แล้ววันนี้หนูพรีมจะกลับมาอยู่บ้านเลยหรือเปล่านาจะได้ให้แม่บ้านเขาเตรียมห้องรับแขกให้คือนาต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้บอกหนูพรีมก่อนแต่นาเห็นว่าห้องของหนูพรีมว่างๆอยู่นาก็เลยทำเป็นห้องแต่งตัวไปแล้วหนูพรีมคงไม่ว่าอะไรนะนะ สุดารัตน์รีบพูดเมื่อเห็นพิมมาดานิ้วหน้าตรงคำว่าห้องรับแขก ไม่เป็นไรค่ะนะสุพรีมยังไม่ได้กลับมาอยู่แค่กลับมาคุยธุระกับฟ้าเฉยๆค่ะสองคนแม่ลูกสบตากันและสุดารัตน์ก็ขอตัวออกไปเตรียมอาหารว่างเมื่อรู้แน่ว่าพิมมาดาคงจะไม่ยอมพูดแน่ถ้าตนยังนั่งอยู่ด้วยพอผู้ใหญ่ขอตัวลุกออกไปพิมมาดาก็เปิดฉากสนทนากับเพียงฟ้าทันที ฟ้า ทำไมคะพี่พรีมจะมาต่อว่าอะไรฟ้าอีก พิมมาดาส่ายหน้าและส่งยิ้มอ่อนๆให้เมื่อคนตรงหน้าแปลเจตนาของเธอผิด เปล่าพี่ไม่ได้จะมาต่อว่าฟ้าแล้วก็ลืมเรื่องเมื่อวานไปหมดแล้วด้วยพี่แค่อยากจะมาบอกกับฟ้าให้สบายใจว่าพี่กับนนท์เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว พี่พรีมโกหก พี่ไม่ได้โกหกพี่รู้ว่าฟ้าอาจจะไม่เชื่อพี่แต่พี่บอกได้เลยว่าพี่จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับนนท์อีกเรื่องที่ผ่านมาระหว่างเราสามคนพี่จะถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นระหว่างพี่กับฟ้าเรายังคงเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมได้ถ้าฟ้าต้องการเพียงฟ้านิ่งคิดเหมือนคนกำลังชั่งใจแต่แววตายังส่อแววระแวงพิมมาดาเห็นว่าตัวเองได้พูดในสิ่งที่อยากพูดไปหมดแล้วจึงขอตัวลากลับแต่คนฟังจะรับฟังหรือเปล่าก็สุดแล้วแต่เวรกรรม เธอรู้สึกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปบ้านที่เธอได้กลับมาวันนี้เหมือนบ้านที่เธอไม่เคยรู้จักมันมีบางอย่างที่ผิดแปลกไปแต่เธอยังนึกไม่ออกว่ามันคืออะไร พีรพัฒน์สังเกตเห็นหญิงสาวนั่งเงียบตั้งแต่ออกมาจากบ้าน บางทีก็ทำท่าทางเหมือนคนกำลังใช้ความคิด พีรพัฒน์จึงตัดสินใจขับรถพาเธอมาที่สวนสาธารณะ ซึ่งหญิงสาวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำจนกระทั่งเขาเอ่ยถาม พรีมอยากเดินเล่นไหม พิมมาดามองไปรอบๆตัวแล้วก็แปลกใจ เขาพาเธอมาที่สวนสาธารณะตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พอคิดว่าเธอคงอยู่กับตัวเองมากเกินไป ก็รู้สึกผิดกับคนข้างๆ ที่ตอนนี้กำลังมองมาที่เธออย่างเป็นห่วง พีรพัฒน์รอให้เธอเดินนำไปก่อน แล้วเดินทิ้งระยะตามหลังอยู่ห่างๆ เขาปล่อยให้เธอได้ใช้ความคิดอย่างเต็มที่ เธอคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วพยายามปลอบใจตัวเองว่า สิ่งที่เธอกำลังกังวลอยู่คงไม่ใช่เรื่องจริง คนที่เธอเคารพรักเหมือนแม่ คงไม่ใจร้ายกับเธอ พิมมาดาหลับตา พลางสูดอากาศสดชื่น เมื่อสายลมอ่อนๆพัดมากระทบ หันมองพีรพัฒน์ก็เห็นเขาส่งยิ้มมาให้ น่าแปลก ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่เธอมีปัญหา พีรพัฒน์ก็มักจะโผล่มาอยู่ข้างๆเธอเสมอ สายตากับรอยยิ้มที่เขาส่งมาให้ มันพาให้อบอุ่นในหัวใจทุกครั้ง และหลายครั้งที่เธอแอบคิดไปว่า ถ้าเขาอยู่ตรงนี้ ข้างๆเธอไปตลอดก็คงจะดี ติดแต่ว่าเธอคงไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ได้รับความรู้สึกที่แสนดีจากเขา และเธอก็ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะยึดเขาเอามาครองไว้ คงถึงเวลาที่เธอจะต้องแก้ไขอีกหนึ่งปัญหาให้จบแล้วสินะ ปัญหาที่เกี่ยวกับหัวใจของเธอโดยตรง เธอไม่อยากให้ความรู้สึกที่มีต่อเขา มันครึ่งครึ่งกลางกลางอีกต่อไป เธอพร้อมตัดใจแล้ว พิมมาดาสบตากับชายหนุ่ม แล้วบอกไปด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ พรีมพร้อมเจอคุณสิแล้วค่ะ นี่เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า หรือเป็นพีรพัฒน์ที่เข้าใจผิด พิมมาดามองหน้าคนที่ชายหนุ่มแนะนำว่าเป็นคุณสิ แล้วนึกอยากให้อยู่ๆ ตรงนี้ก็มีหลุมอวกาศที่สามารถดูดเธอให้หายตัวไปโผล่ที่อื่น ตอนนี้เธออายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณสิก็คือสิมน คุณแม่ของพีรพัฒน์ และเธอก็รู้สึกอายหนักมากยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อเขาส่งรอยยิ้มล้อเลียนกับสายตารู้ทันมาให้ ถ้าเธอจะฆาตกรรมลูกชายต่อหน้าแม่จะผิดมากไหม พีรพัฒน์เห็นคนที่ตอนนี้กำลังจะเป็นกุ้งย่างแล้วอดขำไม่ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เขาขอแกล้งต่ออีกหน่อยก็แล้วกัน พีพาคนที่ทำหน้าพีหมดหล่อมาหาแล้วนะคุณสิ พิมมาดาหันมองพีรพัฒน์ทีสิมนทีแล้วรีบพูดปฏิเสธโดยกลัวผู้อาวุโสจะเข้าใจผิดพรีมไม่ได้ทำนะคะ พีรพัฒน์จะมาพูดอะไรตอนนี้เนี่ย อ้าวที่เมื่อวานยังบอกว่าพรีมเป็นคนทำอยู่เลยดูสิผ่านมาแค่วันเดียวจะไม่รับผิดชอบกันซะแล้วคุณซีต้องหาทางทำให้พรีมรับผิดชอบพีให้ได้นะดูสิจะเป็นแผลเป็นไปตลอดชีวิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ พีรพัฒน์แกล้งยื่นหน้าให้มารดาดูสิมนมองหน้าคนที่กำลังจะร้องไห้อยู่รอมร่อแล้วก็รู้สึกสงสารเลยหยิกเอวคนขี้แกล้งแรงๆไปหนึ่งทีพีรพัฒน์สูดปากร้องโอ๊ยเบาๆให้พิมมาดารู้สึกดีขึ้นมาบ้างแต่ก็แค่แป๊บเดียวเมื่อพีรพัฒน์เอ่ยปากฝากเธอไว้กับมารดา พี่ฝากพรีมสักครึ่งวันนะคุณสิพี่จะเข้าไปดูงานที่บริษัท ครึ่งวันเองเหรอ คำถามของมารดาทำให้พีรพัฒน์หัวเราะนึกรู้ว่ามารดาของตนหมายความว่าอะไรเลยหอมแก้มนุ่มนิ่มที่ตอนนี้ไม่ค่อยจะเต่งตึงไปหนึ่งฟอด เรื่องนั้นต้องถามพรีมเองครับพีรพัฒน์กระซิบตอบแล้วส่งยิ้มให้คนความรู้สึกช้าที่ตอนนี้ได้แต่ยืนงงเพราะตามเรื่องไม่ทันพิมมาดามองตามหลังคนที่ทิ้งระเบิดไว้ให้แล้วก็หันมาส่งยิ้มจืดๆให้สิมนสิมนรู้ข่าวจากเลขาหนุ่มสวยของเธอตั้งแต่เมื่อวานว่าลูกชายควงสาวเข้าบริษัทแต่ก็ยังไม่มีเวลาได้สอบถามกับเจ้าตัวเพราะเมื่อคืนกว่าลูกชายจะกลับมาเธอก็เข้านอนไปแล้วแถมวันนี้ยังออกจากบ้านตั้งแต่ไก่โฮยังนึกอยู่เหมือนกันว่าถ้าวันนี้ไม่ได้เจอหน้าพูดจาถามไถ่ให้รู้เรื่อง เธอกะจะให้ประกายดาวพาไปดูหน้าว่าที่ลูกสะใภ้เธอสักหน่อยเพราะรู้สึกว่าเลขาเธอจะสอบถามข้อมูลที่อยู่มาเสร็จสรรพเรียกได้ว่ารู้ใจเธอจริงๆแต่ก็ไม่นึกอีกเหมือนกันว่าสาวน้อยหน้าตาแชล่มคนนี้จะเป็นฝ่ายมาหาเธอเอง พรีมขอโทษนะคะที่ทำให้ลูกชายคุณป้าบาดเจ็บ พิมมาดาพูดพร้อมยกมือไหว้ขอโทษเธอไม่รู้ว่าสิมนจะจริงจังกับคำพูดลูกชายแค่ไหนแต่เธอก็มีส่วนทำให้เขาเจ็บตัวจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเธอจะขอโทษไว้ก่อนก็คงไม่ผิด แล้วจะรับผิดชอบยังไง พิมมาดาตกใจไม่คิดว่าสิมนจะเรียกร้องให้เธอรับผิดชอบ พรีมจะให้พรีมรับผิดชอบยังไงก็ได้ค่ะพรีมยินดีแล้วคิดจะรับผิดชอบไปตลอดเลยไหมลูกชายฉันน่ะ ฮะ พิมมาดาออกอาการเหวอเลยทีนี้สิมนมองหน้าคนที่กำลังจะแปลงร่างเป็นกุ้งย่างอีกครั้งก็หัวเราะเธอรู้แล้วว่าทำไมลูกชายถึงชอบแกล้งหญิงสาวนักเพราะเธอเองก็เริ่มเห็นด้วยกับลูกชายแล้วว่าเด็กคนนี้แกล้งสนุกแต่ก่อนที่พิมมาดาจะหาทางแทรกทะลุผ่านพื้นหินอ่อนเจอสิมนก็พูดให้เธอใจชื้นขึ้น ป้าล้อเล่นหนูพรีมไม่ต้องคิดมากหรอกเจ้าพีก็เป็นอย่างนี้ประจำวันไหนไม่มีแผลกลับมาสิแปลกพิมมาดาช้อนตาขึ้นมองเหมือนเด็กเวลางอนให้สิมนนึกเอ็นดูดูเอาเถอะปากไม่พูดแต่ก็ยังส่งสายตาต่อว่ามาให้ พรีมรับผิดชอบพี่พีไม่ไหวหรอกค่ะพี่พีกินจุ พิมมาดาบ่นอุบอิบและหลบสายตาเธอรู้แล้วว่าพีรพัฒน์ขี้แกล้งเหมือนใคร เสียงมารดาที่หัวเราะชอบอกชอบใจดังมาจากในครัวเรียกให้พีรพัฒน์ต้องเดินตามเสียงหัวเราะไปสองสาวต่างวัยกำลังช่วยกันทำกับข้าวอย่างสนุกสนานจนเขาเองก็มองเพลินดูท่าทางมารดาเขาจะพอใจพิมมาดาอยู่มากเขารู้ว่ามารดาอยากจะมีลูกสาวเอาไว้พูดคุยตามประสาคนเพศเดียวกันติดแต่ว่าบิดาเขาให้ได้แต่ลูกชายพอมีหญิงสาวมาอยู่เป็นเพื่อนความคิดเก่าๆก็คงกลับขึ้นมาเพราะพิมมาดาเองก็ช่างเอาอกเอาใจคอยออดอ้อนกระเซ้าเย้าแหย่ให้มารดาเขาหัวเราะคิกคักตลอดสงสัยงานนี้เขาคงจะตกกระป๋องเสียแล้ว เปิดตัวแล้วหรอพี่พีพีรพัฒน์สะดุ้งเมื่ออยู่ๆพีรวิทย์ก็ยื่นหน้าเข้ามาถามกันใกล้ๆสนิทกันเร็วดีเนาะเสียงหัวเราะดังไปถึงหน้าบ้านพีทยังคิดอยู่เลยว่าคุณสิคุยกับใครเลยต้องเดินมาดูเนี่ย เออพีรวิทย์มองคนที่ส่งเสียงตอบมาสั้นๆยืนพิงประตูกอดอกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วนึกหมั่นไส้เลยเดินเลี่ยงไปหามารดา สาวๆทำอะไรกันอยู่ครับเสียงหัวเราะดังไปถึงหน้าบ้านเลย พีรวิทย์เดินเข้าไปหอมแก้มมารดาส่งยิ้มให้พิมมาดาแล้วเดินไปด้อมๆมองๆอยู่ที่สำรับกับข้าว หูยวันนี้คุณสินึกคึกอะไรขึ้นมาครับเนี่ยทำกับข้าวซะเยอะแยะเชียว ก็วันนี้แม่มีลูกมือเลยทำเพลินไปหน่อยปกติเคยมีใครมาเข้าครัวกับแม่ที่ไหน อ้าวคุณสิลืมลูกชายสุดที่รักได้ไงครับปกติพีเข้าครัวกับคุณสิออกจะบ่อยเจ้าพีทนู่นที่มันไม่เคย คนที่แกล้งทำเงียบมานานร้องอุทธรขึ้นให้คนเป็นมารดาเกิดนึกหมั่นไส้ลูกชายคนโตขึ้นมาบ้าง อย่าพ่อคุณบ่อยมากเลยเดือนละครั้ง สองสาวต่างวัยสบตากันอย่างรอลุ้นว่ากับข้าวจานไหนจะถูกตักก่อนเป็นจานแรกพีรพัฒน์เลือกตักผัดผักส่วนพีรวิทย์เลือกตักแกงจืดแต่คนเป็นน้องช้ากว่าพี่ชายไปเสี้ยววินาทีเดียวเป็นอันว่ายกนี้พิมมาดาเป็นผู้ชนะสิมนย่นหน้าอย่างเสียดายพีรพัฒน์สังเกตเห็นสองสาวท่าทางมีลับลมคมในกันแล้วก็เก็บความสงสัยเอาไว้ไม่อยู่ มีอะไรกันหรือเปล่าท่าทางแปลกๆพรีมกับคุณป้าพนันกันนะคะว่าอาหารที่ใครทำจะถูกตักก่อนแล้วใครชนะพรีมค่ะ คำตอบของหญิงสาวเรียกค้อนเล็กๆจากคนที่เป็นฝ่ายแพ้ให้ได้ขำอีกรอบ สรุปพี่พรีมทำผัดผักเองเหรอขอพีชชิมหน่อยสิพีรวิทย์กำลังจะเอื้อมมือมาตักแต่ก็ต้องชะงักถือช้อนค้างเมื่อคนเป็นพี่ยกจานกับข้าวหนีมาวางไว้ข้างตัวเองและทำหน้าตาไม่รู้ไม่ชี้ ทำเป็นห่วงเขากินต้มจืดฝีมือแม่ก็ได้ชิ หลังมื้ออาหารพิมมาดาถูกสิมนดึงตัวให้อยู่ด้วยอีกพักใหญ่จนพีรพัฒน์เห็นว่าเย็นมากแล้วจึงขอตัวหญิงสาวจากมารดาเป็นอันว่าวันนี้เขาโดนคุณสิแย่งพิมมาดาไปครองไว้แทบจะทั้งวันแถมยังออกอาการไม่ยอมเมื่อพิมมาดาจะขอตัวลากลับจนหญิงสาวต้องเอ่ยปากบอกว่าพรุ่งนี้จะมาหาใหม่นั่นละ่ะมารดาเขาถึงได้ยอมสิมนยืนมองรถลูกชายคนโตจนไฟท้ายสีแดงเริ่มเล็กลงตามระยะทางที่ขับออกไปจนสุดท้ายก็มองไม่เห็นจึงเดินเข้าบ้านมาหาลูกชายอีกคนที่นั่งดูทีวีอยู่ ถ้าหนูพรีมอยู่บ้านเราก็คงจะดีเนาะแม่จะได้ไม่เหงา คุณสิก็รีบให้พี่พีขอแต่งงานสิพี่พรีมจะได้มาอยู่ด้วยทุกวัน พีรวิทย์ตอบแบบขอไปทีด้วยกำลังให้ความสนใจกับรายการทีวีแต่คนฟังกลับคิดจริงจัง จริงสิมันก็แค่หลักการง่ายๆเธอลืมไปได้อย่างไรกัน พีทรู้วันเกิดหนูพรีมไหม ไม่รู้หรอกแต่พอหาให้ได้คุณสิจะเอาไปทำไมหรอแม่จะเอาไปดูฤกษ์แต่งงาน คำตอบของมารดาเล่นเอาพีรวิทย์เกือบพลัดตกจากโซฟาเขารู้แล้วว่าทำไมที่ผ่านมาพี่ชายถึงไม่ยอมพาผู้หญิงเข้าบ้านมาเจอคุณสิเพราะคุณสิเป็นเอามากนี่เอง